สวัสดีครับผมสวัสดีชาว YouTube ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่กับผมนะครับจารอ๊อดลูกแม่ธรณีนะครับผม วันนี้ก็ ทำเปลนะครับให้ลูกชาย นะฮะลูกชายข้างบ้าน <laughs> นะครับเหล็กสองคูณหนึ่ง นะครับ เพิ่งไปรับตัวมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะครับผม ก็ ทำประมาณ สองชั่วโมงนะครับทำประมาณสองชั่วโมง นะครับ ใช้เหล็กนะครับ เพราะว่าโครงไม้ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ถ้าเหล็กก็พอได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ต่อไปก็จะลงสีครับนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเราจะเป็นสีอะไรออกมาสวยไหม เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องขี่จักรยานโอ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ ไปซื้อสีมาพ่นนะครับผมให้มันดูสวยงามหน่อย ตัวนี้มีที่มัดเชือกด้วยนะครับ มัดเชือกตัวนี้เป็นเปล เป็นเปลผ้าขาวม้านะครับดั้งเดิมนะครับเปลคนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนนะครับจะผูกผ้าขาวม้าให้ลูกนอน ก็คือเปลสมัยใหม่นี้ก็เยอะนะครับเปล ขายนะครับพันกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทก็มี แต่ว่าอันนี้ต้องการสองอันนะครับเพราะว่า อันที่สำเร็จรูปจะไว้ในบ้านนะครับผมไม่อยากยกไปยกมานะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเอาไว้นอกบ้านนะครับเอาไว้มาอุ้มมานอนข้างนอกบ้านนะครับ เอาไว้นอนนอกบ้านไม่ต้องยกไปยกมาอันหนึ่งก็อยู่นอกบ้านอันหนึ่งก็อยู่ในบ้านนะครับเอาแต่คนมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ ไปลุยงานแมคโครต่อนะครับมีงาน เคลียร์ footing นะครับ พรุ่งนี้นะครับไปทางบ้านขามนะครับผมใกล้ๆบ้านพรศักดิ์ส่องแสงนะฮะ ครับดารานักร้องลูกทุ่งอันดับต้นๆของประเทศไทย นะครับได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับผมก็จะไปแถวๆนั้นแหละครับใกล้ๆบ้านพรศักดิ์ส่องแสงนั่นแหละครับ ทางไปโนนสังนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่ช่อง YouTube เศรษฐีเจริญทรัพย์แล้วกันนะครับเสียโบ๊ท นะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อสีมาพ่นแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะออกมาสีไหนนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กันนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกัน นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ